อันนี้เป็นรูปทรงของซิงค์นะคะ
เรื่องงานพืชสวนโลกถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มาสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับวันนี้รายการของเราขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมกันเจาะลึกข่าวดีครับที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในระดับ A1 ในช่วงปีพ.ศ. 2572 นะครับชื่องานก็คือโคราชเอ็กซ์โป 2029 ชื่อเต็มๆก็คืองานมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมาพ.ศ. 2572 นะครับแต่ก่อนอื่นครับขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันก่อนนะครับว่าประเทศไทยเรารอคอยเหตุการณ์ครั้งนี้มายาวนานขนาดไหนครับและผมเชื่อว่าย้อนกลับไปในอดีตหลายท่านคงเคยไปเยี่ยมชมกันมาแล้วกับช่วงที่ไทยเราเคยเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2549 ช่วงนั้นก็มีการจัดงานในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2549 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2550 นะครับ และขณะเดียวกันการจัดงานที่เชียงใหม่นั้นก็คือระดับเดียวกันที่เรากำลังจะได้สิทธิ์ในการจัดงานนั่นก็คือในระดับ A1 ครับถัดมาคุณผู้ชมครับทางด้านของจังหวัดอุดรธานีเขาก็เตรียมเป็นเจ้าภาพเหมือนกันนะครับในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึง 14 มีนาคม 2570 แต่ว่าระดับของการจัดงานนั้นจะเป็นระดับ B นะครับซึ่งความแตกต่างระหว่างระดับงานของ A1 กับระดับ B ก็คือขนาดของพื้นที่รวมไปถึงสัดส่วนชาวต่างชาติที่เป็นผู้เข้าชมงานนี่แหละครับดังนั้นไฮไลท์สำคัญก็เลยหนีไม่พ้นครับที่ทุกสายตากำลังจับจ้องเนื่องจากไทยเรารอคอยมหกรรมพืชสวนโลกระดับ A1 มายาวนานถึง 23 ปีเลยนะครับในที่สุดครับโคราชกำลังจะได้เป็นเจ้าภาพในปีพ.ศ. 2572 นะครับซึ่งจะมีการจัดงานกันในช่วงวันที่ 10 พฤศจิกายน 72 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 73 ครับขอพาคุณผู้ชมไปดูไทม์ไลน์ก่อนนะครับกว่าจะมาถึงณวันนี้ที่ไทยเราได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพก็ไม่ง่ายเลยครับเรียกได้ว่าต้องฟันฝ่าด่านเพราะแต่ละประเทศเขาก็อยากจะมีการจัดงานนี้เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติและนักท่องเที่ยวภายในประเทศก่อให้เกิดเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่ในประเทศหลายหมื่นล้านบาทด้วยกัน ย้อนกลับไปในช่วงปี 64 ก่อนนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรียุคนั้นสมัยนั้นก็ได้มีการอนุมัติให้ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่โคราชในประเภท A1 นะครับในปีพ.ศ. 2572 และครม.อนุมัติงบประมาณมาเพื่อการดำเนินการประมาณ 4,200 ล้านบาทจนกระทั่งมาปีนี้เนี่ยแหละครับเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 67 ที่ผ่านมาถึงที่สุดแล้วทางคณะกรรมการของสมาคมพืชสวนระหว่างประเทศก็ได้มีการคัดเลือกให้ประเทศไทยได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกใช้ชื่อว่าโคราชเอ็กซ์โป 2029 แล้วจากนั้นครับช่วงวันที่ 24 มีนาคม 67 ที่ผ่านมานายกเศรษฐาก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมสถานที่ที่จะใช้จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่โคราชนั่นก็คือที่บริเวณพื้นที่สาธารณะโคกหนองรังกาอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาขอพาคุณผู้ชมลงรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปดูถึงแนวคิดในการจัดงานตลอดจนพื้นที่ที่จะใช้ในการจัดงานกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรที่ไทยเรามีการเสนอทางคณะกรรมการพืชสวนระหว่างประเทศไปนะครับแนวคิดของการจัดงานโคราชเอ็กซ์โป 2029 ก็คือธรรมชาติและพันธุ์พืชเขียวขจีอนาคตแห่งโลกสีเขียวนะครับเพื่อเป็นการสะท้อนความมหัศจรรย์ของธรรมชาติความหลากหลายทางวัฒนธรรมความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพืชสวนและการเกษตรที่ยั่งยืนของไทยเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละหัวข้อแต่ละแนวคิดนั้นมีความหมายลึกซึ้งขนาดไหนโดยช่วงที่จัดงานอย่างที่บอกครับ 10 พฤศจิกายน 72 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 73 รวมระยะเวลาของการจัดงานทั้งหมด 110 วันเต็มในพื้นที่สาธารณประโยชน์โคกหนองลังกา ตำบลเทพาลัยอำเภอคงนครราชสีมาครับโดยมีพื้นที่ในการจัดงานทั้งหมดกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวครับ 678 ไร่เลยนะครับโดยแบ่งเป็นพื้นที่จัดแสดง 523 ไร่และเป็นพื้นที่สำหรับการจอดรถอีก 155 ไร่เพราะฉะนั้นงานนี้แน่นอนครับว่าทั้งทางรัฐบาลกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงเกษตรทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องคาดหวังตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมงานอยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้านถึง 4 ล้านคนและนายกเศรษฐาก็คาดหวังว่าจะก่อให้เกิดเม็ดเงินสะพัดในช่วงที่มีการจัดงานประมาณ 18,000 ถึง 19,000 ล้านบาทเป็นอย่างน้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ